ในจักรวาลอันกว้างใหญ่ไพศาล ที่ซึ่งสรรพสัตว์เวียนว่ายตายเกิดอย่างไม่รู้จบ มิตรภาพส่วนใหญ่มักเลือนหายไปพร้อมกับความตาย แต่มีมิตรภาพหนึ่งที่แข็งแกร่งยิ่งกว่าวัฏฏะสงสาร มิตรภาพระหว่างช่างปั้นหม้อผู้ต่ำต้อย กับพราหมณ์หนุ่มผู้สูงศักดิ์ที่ถักทอสายใยข้ามพุทธันดร เพื่อรอคอยวันสำคัญที่สุด วันที่โลกจะได้รู้จักกับพระพุทธเจ้า นี่คือเรื่องราวของฆฏิการพรหม ผู้อยู่เบื้องหลังผ้ากาสาวพัสตร์ผืนแรกของพระพุทธองค์ ย้อนเวลากลับไปเนิ่นนานในอดีตกาล ในสมัยที่โลกสว่างไสวด้วยธรรมรังสีของพระพุทธเจ้ากัสสปะ ณ นิคมชื่อเวภลิงคะ แคว้นพาราณสี มีชายหนุ่มสองคนที่เป็นเพื่อนรักกันปานจะกลืนกิน แต่กลับมีวิถีชีวิตและความคิดที่แตกต่างกันราวฟ้ากับเหว คนหนึ่งคือ โชติปาลมานพ อดีตชาติของเจ้าชายสิทธัตถะ พราหมณ์หนุ่มรูปงาม ชาติตระกูลสูงส่ง ผู้เปี่ยมด้วยความรู้ในไตรเพท ทรนงในศักดิ์ศรี และที่สำคัญ เขาไม่มีศรัทธาในพระพุทธศาสนาเลยแม้แต่น้อย เขามักกล่าวเหยียดหยามว่า การตรัสรู้ของสมณะโล้นไม่เคยมีมาก่อน การตรัสรู้เป็นของยาก อีกคนหนึ่งคือ ฆฏิการะ ช่างปั้นหม้อผู้ยากจน รูปร่างปอนๆ อาศัยอยู่ในกระท่อมโทรมๆ แต่ภายในใจของเขากลับสว่างไสวด้วยดวงตาเห็นธรรม เขาเป็นอุบาสกผู้เคร่งครัดที่บรรลุธรรมขั้น พระอนาคามี คือผู้ไม่กลับมาเกิดในกามภพอีก ทั้งที่ยังครองเรือน แม้ฐานะจะต่างกัน แต่ฆฏิการะรักโชติปาลด้วยความบริสุทธิ์ใจ เขามองเห็นศักยภาพที่ซ่อนอยู่ในตัวเพื่อน ว่าคนคนนี้มีบารมีที่จะเป็นมหาบุรุษได้ เขาจึงตั้งปณิธานว่า เราจะไม่ยอมให้เพื่อนรักของเราตายไปโดยไม่รู้จักของขวัญที่ล้ำค่าที่สุด คือพระธรรม วันหนึ่ง ฆฏิการะเอ่ยชวนเพื่อนด้วยน้ำเสียงกระตือรือร้น เพื่อนเอ๋ย ไปเถอะ เราไปเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากัสสปะกันเถอะ การได้เห็นพระองค์เป็นมงคลยิ่งนัก แต่โชติปาลปฏิเสธอย่างเย็นชา อย่าเลยเพื่อน ไปหาพระสมณะโล้นนั้นจะมีประโยชน์อะไร ฆฏิการะไม่ยอมแพ้ ชวนครั้งแล้วครั้งเล่า จนถึงวันที่ทั้งสองไปอาบน้ำที่ริมแม่น้ำด้วยกัน ฆฏิการะตัดสินใจทำในสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด เขาเอื้อมมือไปคว้ามวยผมของโชติปาลแล้วกระตุกอย่างแรง ในวัฒนธรรมอินเดียโบราณ ศีรษะและมวยผมเป็นของสูง การที่คนวรรณะต่ำอย่างช่างปั้นหม้อมาจับหัวพราหมณ์ ถือเป็นการหยามเกียรติขั้นรุนแรงที่อาจนำไปสู่การฆ่าแกงกันได้ โชติปาลโกรธจัด ตวาดลั่น เจ้าฆฏิการะ นี่เจ้ากล้าดีอย่างไรถึงทำเช่นนี้ แต่เมื่อเขาหันมาสบตาเพื่อน เขากลับไม่เห็นแววตาแห่งการดูหมิ่นหรือความก้าวร้าว มีเพียงแววตาที่เปี่ยมด้วยเมตตาและความห่วงใยอย่างที่สุด ฆฏิการะกล่าวเสียงสั่นเครือแต่หนักแน่น เพื่อนเอ๋ย หากเราไม่รักท่าน เราคงไม่กล้าทำเช่นนี้ ไปเถอะ เราไปเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากัสสปะกันเถอะ
ความปรารถนาดีที่รุนแรงจนยอมเอาชีวิตเข้าแลกของฆฏิการะ กระแทกใจโชติปาลอย่างจัง ทิฏฐิมานะที่สูงเสียดฟ้าพังทลายลง เขายอมตกลงไปเฝ้าพระพุทธเจ้า และเมื่อได้ฟังธรรมเพียงครั้งเดียว โชติปาลก็ตัดสินใจออกบวชทันที
นี่คือชัยชนะครั้งแรกของฆฏิการะ ไม่ใช่ชัยชนะเหนือเพื่อน แต่เป็นชัยชนะเหนืออวิชชาที่ปิดตาเพื่อนรักของเขาอยู่ เมื่อเพื่อนรักออกบวชแล้ว ฆฏิการะยังคงใช้ชีวิตเป็นคฤหัสถ์ต่อไป หลายคนอาจสงสัยว่า ทำไมท่านไม่บวชทั้งที่ศรัทธาแรงกล้าขนาดนี้ คำตอบนั้นคือ เพราะความกตัญญู บิดามารดาของท่านชราและตาบอดทั้งสองข้าง ท่านไม่อาจทิ้งพระในบ้านเพื่อไปหาพระในป่าได้ ท่านจึงเปลี่ยนบ้านให้เป็นวัดด้วยการปฏิบัติธรรมในทุกอริยาบถ โดยเฉพาะการประกอบอาชีพ อาชีพช่างปั้นหม้อปกติจะต้องใช้จอบเสียมขุดดิน ซึ่งแน่นอนว่าจะต้องไปสับโดนไส้เดือน แมลงหรือสัตว์เล็กน้อยในดินให้ตายตกลงไป แต่สำหรับฆฏิการะ ผู้ถือศีลข้อปาณาติบาตยิ่งกว่าชีวิต ท่านปฏิเสธที่จะทำเช่นนั้น แล้วท่านเอาดินมาจากไหน ท่านจะตื่นแต่เช้าตรู่ เดินเลาะไปริมตลิ่งเพื่อหาดินที่พังทลายลงมาเองตามธรรมชาติ หรือมองหาขุยดินที่หนู หรือสัตว์ขุดกองไว้ที่ปากรู ท่านจะใช้มือโกยดินเหล่านั้นอย่างทนุถนอม ใส่ตะกร้านำกลับมาปั้น หม้อของท่านจึงเป็นหม้อที่บริสุทธิ์ สะอาด ปราศจากเลือดเนื้อและชีวิตของสรรพสัตว์ และเมื่อปั้นเสร็จ ท่านไม่เคยนำไปขาย ท่านวางหม้อไว้หน้าบ้าน ใครอยากได้ก็หยิบไป เพียงแค่นำข้าวสาร อาหารแห้ง หรือแกงถุงเล็กๆมาวางแลกไว้ เพื่อให้ท่านนำไปป้อนบิดามารดา นี่คือระบบเศรษฐกิจแบบอริยะ ที่ตั้งอยู่บนพื้นฐานของความไว้วางใจและการให้ กิตติศัพท์ความดีของฆฏิการะเลื่องลือไปถึงพระกรรณของพระเจ้ากิกิราช แต่เหตุการณ์ที่ทำให้แม้แต่กษัตริย์ยังต้องก้มกราบ เกิดขึ้นเมื่อ วันหนึ่ง กุฏิของพระพุทธเจ้ากัสสปะเกิดชำรุด หลังคารั่ว พระพุทธองค์จึงรับสั่งให้ภิกษุไปหาวัสดุมาซ่อม ภิกษุเหล่านั้นตรงไปที่บ้านของฆฏิการะ แต่ท่านไม่อยู่ ภิกษุจึงถือวิสาสะด้วยความคุ้นเคย
หรือเอาหญ้าที่มุงหลังคาบ้านของฆฏิการะไปจนเกือบหมด เหลือเพียงท้องฟ้าโล่งๆให้พ่อแม่ที่ตาบอดนั่งอยู่
เมื่อฆฏิการะตับมาเห็นบ้านที่ไร้หลังคา แทนที่จะโกรธ ท่านกลับรำพึงด้วยความปิติยินดีจนน้ำตาไหล โอ้หนอ ย่าของเราได้มีโอกาสไปบังแดดบังฝนให้พระพุทธเจ้า ช่างเป็นลาภอันประเสริฐของเรายิ่งนัก และปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้น คืนนั้นฝนตกลงมาอย่างหนักทั่วทั้งหมู่บ้าน แต่ณตำแหน่งที่ตั้งบ้านของฆฏิการะ ฝนกลับไม่ตกลงมาเลยแม้แต่เม็ดเดียว สายฝนเหมือนมีชีวิต เว้นช่องว่างให้บ้านหลังนี้แห้งสนิท และเป็นเช่นนี้ตลอดไปตราบเท่าที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ เมื่อพระเจ้ากิกิราชทราบเรื่อง ทรงเลื่อมใสจนส่งเกวียนบรรทุกอาหารดีๆห้าร้อยเกวียนเล่มไปให้ แต่ฆฏิการะรับไว้พอเลี้ยงบิดามารดา ที่เหลือท่านคืนให้หลวง เพราะความสุขของท่านไม่ได้อยู่ที่สมบัติ แต่อยู่ที่การสละ อาจจะสงสัยใช่ไหมว่าทำไมพระพุทธเจ้าถึงทำเหมือนเบียดเบียนชาวบ้าน เพราะพระพุทธเจ้ากัสสปะเกิดความรู้แจ้งในสามประการดังนี้ หนึ่ง ทรงทราบด้วยวิสาสะ คือความคุ้นเคยสูงสุด ในทางธรรมมีพุทธภาษิตว่า วิสาสาปรมายาตี คือความคุ้นเคยเป็นญาติอย่างยิ่ง พระพุทธเจ้ากัสสปะทรงทราบวาระจิตของฆฏิการะอย่างทะลุปรุโปร่ง พระองค์ทราบดีว่าสำหรับฆฏิการะแล้ว พระพุทธเจ้าสำคัญกว่าชีวิต พระองค์ทรงทราบว่า หากไปขอแล้วฆฏิการะรู้ ฆฏิการะจะรีบรื้อให้ทันที แต่การที่พระองค์สั่งให้รื้อไปเลยโดยไม่ต้องขอ เป็นเครื่องยืนยันความสนิทสนมระดับจิตวิญญาณว่า ของของฆฏิการะก็เหมือนของของพระพุทธเจ้า คือไม่มีการแบ่งแยก ซึ่งทำให้ฆฏิการะปลื้มใจยิ่งกว่าการมาเอ่ยปากขอเสียอีก สอง ทรงต้องการประกาศเกียรติคุณของฆฏิการะ ในขณะนั้น พระเจ้ากิกิราชและคนทั่วไปอาจมองฆฏิการะเป็นเพียงช่างปั้นหม้อจนๆ พระพุทธเจ้าทรงต้องการแสดงให้โลกเห็นว่า ชายผู้นี้มีทานบารมีที่ยิ่งใหญ่ขนาดไหน การสละหลังคาบ้านที่คุ้มหัวพ่อแม่ตาบอดได้โดยไม่ลังเล ไม่ใช่สิ่งที่คนทั่วไปทำได้ เหตุการณ์นี้ทำให้ชื่อเสียงและคุณธรรมของฆฏิการะขจรขจายไปทั่วโลก กลายเป็นตำนานให้เทวดาและมนุษย์กล่าวขาน สาม ทรงทราบล่วงหน้าว่าจะเกิดปาฏิหาริย์ คือไม่ลำบากแน่นอน ข้อนี้สำคัญที่สุด พระพุทธเจ้าไม่ได้รื้อแล้วปล่อยให้พ่อแม่ของฆฏิการะตากฝน ด้วยพระญาณอย่างรู้ พระองค์ทรงทราบอยู่แล้วว่าฝนจะไม่ตกในที่ตรงนั้น ทันทีที่รื้อหญ้าไป ด้วยอานุภาพแห่งบุญของฆฏิการะ และพุทธานุภาพ ฝนที่ตกลงมาอย่างหนักทั่วทั้งหมู่บ้าน กลับเว้นช่องว่างตรงตัวบ้านของฆฏิการะไว้ เหมือนมีหลังคาแก้วที่มองไม่เห็นกั้นอยู่ ดังนั้น บิดามารดาของท่านจึงไม่เปียกฝน ไม่หนาวสั่น และไม่ลำบากเลย แต่กลับได้เห็นท้องฟ้าที่โปร่งใส และได้รับความอัศจรรย์ใจแทน เมื่อสิ้นอายุขัย ฆฏิการะได้ละสังขารไปอุบัติเป็นฆฏิการพรหมในสวรรค์ชั้นสุทธาวาส ซึ่งเป็นที่อยู่ของผู้บริสุทธิ์สูงสุดในแดนรูปพรหม เป็นดินแดนที่พระอนาคามีผู้บำเพ็ญสมาธิขั้นสูงจะไปเกิดและนิพพานหรือดับขันธ์ในที่สุด เป็นภพภูมิที่ประเสริฐสุดในชั้นรูปาวจรภูมิ คือพรหมโลกที่มีรูป ก่อนจะถึงอรูปพรหมและนิพพาน กาลเวลาหมุนผ่านไปอีกยาวนานนับพุทธันดร เพื่อนรักของท่านโชติปาล เวียนว่ายตายเกิด สั่งสมบารมีจนเต็มเปี่ยม และได้มาเกิดเป็นเจ้าชายสิทธัตถะ ฆฏิการพรหมเฝ้ามองจากวิมานด้วยใจระทึก ท่านรู้ว่าเวลานั้นใกล้มาถึงแล้ว เวลาที่เพื่อนของท่านจะออกไปทำภารกิจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในจักรวาล คือการตรัสรู้ เป็นพุทธประเพณี คือธรรมเนียมของพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ ในทางพุทธศาสนา เชื่อว่าเหตุการณ์สำคัญในชีวิตของพระพุทธเจ้า หรือพุทธประวัติ จะดำเนินไปตามพิมพ์เขียวที่คล้ายคลึงกันในทุกพุทธันดร เมื่อพระโพธิสัตว์ทรงตัดสินพระทัยออกผนวด และทรงทำการตัดพระเมาลี หรือผม แล้วจะต้องมีท้าวมหาพรหมองค์ใดองค์หนึ่ง เสด็จลงมาถวายเครื่องบริขารอันศักดิ์สิทธิ์ ที่ไม่ได้หาได้ง่ายๆในป่า หรือริมฝั่งแม่น้ำ การที่พรหมนำมาถวายจึงเป็นการประกาศว่า การบวชครั้งนี้ได้รับการยอมรับจากสวงสวรรค์ โดยพุทธกาลที่กำลังจะถึงนี้ ฆฏิการพรหมเป็นผู้ได้รับหน้าที่นี้ ในที่สุด วันนั้นก็มาถึงในค่ำคืนวันเพ็ญเดือนแปด เจ้าชายสิทธัตถะทรงม้ากันทกะ ข้ามแม่น้ำอโนมา ทรงตัดสินใจเด็ดเดี่ยวที่จะตัดขาดจากทางโลก พระองค์ประทับยืนบนหาดทรายขาว ใช้พระขรรตัดมวยผมจนเหลือเพียงพระเมาลีสั้นๆ วินาทีนั้น พระองค์ทรงเปลื้องเครื่องทรงกษัตริย์อันวิจิตร แต่ทรงตระหนักว่า ผ้าไหมกาสีเนื้อละเอียดนี้ไม่สมควรแก่สมณะผู้แสวงหาความหลุดพ้น ทันใดนั้นเอง แสงสว่างนวลตาปรากฏขึ้น ฆฏิการพรหมสหายเก่าผู้เฝ้ารอเวลานี้มานานแสนนาน ได้เนรมิตกายลงมาเบื้องหน้า พร้อมกับยื่นอัฐบริขาร หรือเครื่องใช้แปดอย่าง ถวายแด่เพื่อนรัก ในห่อผ้านั้นคือผ้ากาสาวพัสตร์ ผ้าย้อมน้ำฝาดสีหม่น สีแห่งดิน สีแห่งความเรียบง่าย สีที่ฆฏิการะคุ้นเคยเมื่อครั้งเป็นช่างปั้นหม้อ เพื่อนเอ๋ย รับสิ่งนี้ไปเถิด นี่คือเกราะป้องกันกิเลสที่ดีที่สุดที่เราเตรียมไว้ให้ท่าน เจ้าชายรับผ้าผืนนั้นมาผลัดเปลี่ยน สลัดคราบเจ้าชายผู้ยิ่งใหญ่ กลายเป็นนักบวชผู้ไม่มีอะไรเลย นอกจากความมุ่งมั่น จากนั้นส่งมอบชุดกษัตริย์คืนให้ฆฏิการพรหม ฆฏิการพรหมรับชุดเหล่านั้นด้วยความเคารพสูงสุด ท่านไม่ได้นำไปทิ้ง แต่ท่านนำกลับขึ้นไปยังพรหมโลก สร้างเจดีย์แก้วชื่อ ทุสสะเจดีย์เพื่อบรรจุผ้าทรงและพระเมาลีของเพื่อนรัก ให้เป็นอนุสรณ์สถานแห่งการเสียสละที่ยิ่งใหญ่ เพื่อให้เหล่าเทวดาได้กราบไหว้สืบไป ทุกวันนี้เมื่อเราเห็นพระภิกษุสงฆ์ห่มจีวรสีเหลืองหม่น เดินบิณฑบาตด้วยอาการสงบสำรวม ขอให้ท่านระลึกไว้เถิดว่า ผ้าเหลืองผืนนั้นไม่ได้เป็นเพียงแค่เครื่องนุ่งห่มทางศาสนา แต่เป็นสัญลักษณ์ของมิตรภาพอมตะ ระหว่างพรหมกับมนุษย์ ระหว่างช่างปั้นหม้อกับเจ้าชาย และระหว่างผู้ชี้ทางกับผู้เดินทาง ฆฏิการพรหมได้ทำหน้าที่กัลยาณมิตรจนถึงวินาทีสุดท้าย เพื่อส่งเพื่อนให้ถึงฝั่งฝัน และในขณะเดียวกัน ท่านเองก็ยังคงสถิตอยู่ในอกนิฏฐภพ รอคอยวันที่จะเข้านิพพานตามรอยเพื่อนรักของท่านไปในที่สุด และเฉกเช่นเราเหล่าคารวาสที่จัดเตรียมช่วยเหลือ อุปถัมภ์ให้ภิกษุสงฆ์ได้บรรลุธรรมจนถึงนิพพานเพื่อผลบุญนี้จะส่งผลทำให้เราจะได้เข้าถึงนิพพานในอนาคตกาลต่อไป